สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ พบพ้อกับบ่าวจอนนี่อีกแล้วพี่น้อง หน้าตาดีมีหนัง เฮ็ดกินแซ่บพี่น้อง ซุปหน่อไม้สิงไพร พาพี่น้องชมบรรยากาศ อยู่เฮือน ตอนนี้จอนนี่กับแม่ก็สิมาเก็บแมงกอกพี่น้องเอ้ย เก็บแมงกอก เสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเลื่อยไม้ มื้อนี้ก็มาเก็บแมงกอกพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีไหมติน
เนี่ย สบายดีไหมลูก ติน พี่น้ามาพี่ไว้ เก็บแมงกอกไว้
ไปหาเก็บแมงกอกให้แม่ไปติน
เร็วๆๆ เก็บแมงกอกไว้
โอ้ย ตกพุ่นละ ตกปากพุ่นแล้ว ไปเก็บเอาพี่น้อง เสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นซอยไม้ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเพิ่น
นี่ๆ มาไว้
เพิ่นซอยไม้เฮ็ดเฮือนก็เสียงดังจักหน่อย บ่าวจอนนี่เสียงบ่ดัง สิสู้เพิ่นได้บ่ โอ้ คืองามแท้ ตัวผู้บ่ตัวแม่นี่ ตัวผู้เนาะ มีเขา มีเขาตัวผู้พี่น้อง บ่มีเขาตัวแม่ เกาะแกะแก่นเด้อฮะ เกาะยังบ่ออกเลยเห็นไหม เกาะยังบ่มีออกเลยค่ะ มันเกาะเลย
นี่ติด มันหักกูก็นี่
เสื้อกระมองไว้พี่น้อง
ลูกสาวลาด ได้เอาตัวนี้ก่อน
ได้แม่ตัวต่ำๆ ไปเด้ เด้ เด้ เดี๋ยวพี่น้อง เก็บมา เก็บมา โอ้ย หมาเพิ่นก็เลย ลูกสาวล่าเพิ่นก็ไปใส่กับไปนำ ออกดอก มาเอ๊ะ เพิ่นเลยห้าปลาแดกปะ ฮะ ได้ยินก็ฮะ
บอกว่าโต๊ะว่าแทนกูก็บ่นั้นตกกูย่าน
มาเอาปลาแดกปะ เพิ่นมาขอปลาแดกพี่น้อง มาเพิ่นเลย บ่ มาเพิ่นเลย
มาขอปลาแดก
มาขอปลาแดก เพิ่นมาขอปลาแดกพี่น้อง เดี๋ยวตัวนี้เอาแมงกอกแล้วจึงเอาปลาแดกให้เพิ่น เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งปลาแดกบ่าวจอนนี่พร้อมพี่น้องเอ้ย ปลาแดก ปลาแดกเป็นโตดีดี ปลาแดกบ่มีหนอนเด้อ ปลาแดกจอนนี่นะ ลงมาติน เก็บแม่ติน เก็บแม่ติน เก็บแม่ สามตัวเรียบร้อยน้องไผว่า แมงกะเบื้อก็หลายหลายพี่น้อง ผีเสื้อหั่นนะ มาตอมมากินอันนี้ อยู่เฮิงปลายแม่สูงๆ แม่เฮาสิเอาได้ อยู่สูงๆ พอดีหลาย เฮ้ย อยู่เฮิง อยู่เฮิงพุ้น
ขึ้นไปต่อยอยู่เฮิง
เอาขึ้น มาเฮาจะขึ้นนี่ น้องเอ้ย จะขึ้นก็เอา ก็จะขึ้นได้อยู่บ่
เอาโทรศัพท์ไอ้นี่ไป
พี่เอาโทรศัพท์ไปให้ไอ้นี่ไป เสียงดังเลยพี่น้องเด้อ มันไฟไหม้เฮ็ดเฮือน ขึ้นไป
ถ้าเบิ่งไอ้นี่ขึ้น
ไม่ใช่ยาวๆ สั้นเราก็ได้นะ
มาสิจับ
อ๋อ ไม่ใช่บ่เหิงอะติ ถ้าจักหน่อยเด้อ จั่งไปเอาเฮ้อเด้อ มีแตนที่บ่ แตนโต๊ะเลย
แม่
เออ นำก่อนนะ โอ้ย บินไปแล้วแม่ ตัวนั้นแม่ดิ
แม่เอาไว้ของช่วงนี้เด้อ
แมงกอกพี่น้องบินไปแล้ว
บ่เอาขึ้นบ่ มันหักละ เอาอันนั้นนะ
พี่น้อง
เอาอันนั้น เอาตัวนั้นบ่
เออ
เอาไว้
มันก็อันจะ โอ้ แมงกระเบื้อหลายฮะ บินไปแล้ว ขึ้นมาแล้วคือบ่เห็นแม่ โอ้ย เดี๋ยวเห็นก็
นี่ตัวนี้
มันกินได้บ่เอา มันกินอันแห้นกินกอ
โอ้ มักอยู่นำกกอันนี้เนาะ ฉันเนาะ
กอแต้แห่งหลาย ไม่แซ่เขาเลย
มันก็ดับผา
เดี๋ยว พี่นะ นี่นะ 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 พี่นะ จะเฮิงมาไปไม่แซ่เขานี่นะ
เน่ ตกเน่
ตกแล้วบะ
ก็เลยก็มองหั่น
สองสามโตแล้วเห็นเมื่อกี้นี่ฮะ มันจะขออีโบมาเอาบักหลายโตนึง
โอ้ มันกินกบมันนี่สิ
แล้วมันเฮี้ยนกินก็เอาแมงกะเบ้อก็มากินแล้วปะ มาเอาปลาแดกให้แม่ตู้เพิ่นก่อนพี่น้อง เพิ่นท่าเอาปลาแดกแล้วมาเอาปลาแดกให้เพิ่นก่อน ปลาแดกบ่ได้มีหนอนแล้วแม่เนาะ
แม่น
ปลาแดกงามงาม ให้ป้าน้อยลงลีอีก เอ็ดปลาแดกป้าน้อยไปอีกหลายๆ ไปกินส้ม โอ้ หัวปลาค่อแม่ สิเอ็ดไว้หมก พี่น้อง หัวปลาค่อใหญ่ ตอนนี้สิไว้หมก เฮ้ย โอ้ พี่น้อง เป็นตาหมกแซ่บแท้ มันเป็นโตดีๆ ปลาแดกตัวนี้นะ เป็นโตแข็งแข็ง หนอนก็บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ บ่เหม็นพี่น้อง บ่เหม็น บ่เหม็น รับรองว่าบ่เหม็น แล้วก็
หอม
หอมเนาะ หอมพี่น้อง บ่เหม็น แล้วก็บ่มีหนอน แล้วก็เป็นโตดีดี เป็นโตแข็งพร้อม มื้อหน้าสิ ผู้ใดอยากฮู้สูตรเฮ็ดบ่พี่น้อง สิบอกสูตรเด้อมื้อหน้าเด้อ เป็นโตดีดีก็ แต่ผู้บางคนบ่ฮู้เอ็ดก็สิมีหนอน แล้วก็ปลาแดกก็เปื่อย แล้วก็เหม็น เหม็นแฮงๆ กลิ่นแฮงๆ แต่อันนี้บ่มีกลิ่นพี่น้อง บ่มีกลิ่น บ่มีหนอน ปลาแดกรสชาติแซ่บ
มันถังอันนี้
ฮะ
ต่อไปนี่
เป็นไปแล้ว
บ่ได้ไขเบิ่ง ต้มเติ้งเนาะ
คนลงมาเบิ่งดูแม่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บ อยากหมกพี่น้อง เอ็ดหมกกินซะบ่ บ่เอ็ดหมกก็เอ็ดปลาแดกสับพี่น้อง มื้ออื่นนี่สิเอ็ดปลาแดก คนออกมาเอ็ดปลาแดกสับก่อนนะ นี่ปลากระเดิดเอ็ดปลาแดกสับนะ ปลาเข็งเฮ็ดบ่ได้ดอกปลาแดกสับนะ มันอันนั้น แข็ง ปลาเข็งนี่พี่น้อง ก้างหลาย นี่ปลากระเดิดตัวอ่อนๆ ปลาน้อยตัวอ่อนๆ ตัวนี้สิ คนขึ้นมาเอ็ดปลาแดกสับ ทางอื่นก็มีดิ ปลาแดก ปลาแนวอื่นนะแม่ หลายอยู่เนาะ สิไขเบิ่งทางอื่นอีกพี่น้อง เอาเอ็ดปลาแดกสับแซ่บๆ คนออกมาเบิ่งดู ฮัตเตอร์ฮะ น้ำคือบ่หลาย ต้มน้ำซะอีกแม่ ต้มน้ำเกลือซะอีกพี่น้อง น้ำบ่หลายปานใด โอ้ย เวลาตัวนี้ใส่อันนั้นพี่น้อง เวลาใส่อันแกงอันนี้ก็ไปเป็นโตไปเลยก็จักจักจัก ใส่เป็นโตเลย สิคนให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ผู้ใดอยากฮู้สูตรก็คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มา เดี๋ยวคลิปหน้าแม่นไผอยากให้จอนนี่เฮ็ด บอกวิธีสูตรวิธีเฮ็ดปลาแดกบ่มีหนอน บ่มีหนอนแล้วก็บ่เหม็นนะพี่น้อง มีคอมเมนต์มา จอนนี่สิบอกสูตร นี่ปลากระเดิดนี่พี่น้อง เอาไปฟักฟักฟักเฮ็ดปลาแดกสับเนาะพี่น้องเนาะ คือมีแต่ปลานี่ใช่ไหม มีแต่ปลาเข็งขังนี่นะ ปลาลงลี่กันตอนนี้ฮะ ปลาลงลี่แต่ปีกายนี่พี่น้อง อันนี้นะ แม่นบ่
ปลา
แม่นบ่ บ่แม่นบ่
ปลาหนองสระบ่
เออ ปลาหนองสา ปลาหนองสาพี่น้อง ดูดหนองสาแล้วก็หนองสาเฮาหรือหนองสาใส่หนองคกแม่นี่
หนองสานา
หนองสานาเลยพี่น้อง ดูดเอามาแล้วก็ได้ปลาหลาย ก็เฮ็ดปลาแดกไว้ เฮ็ดปลาแดกไว้แน่ ขายแน่ คือวาสนาเพิ่นก็สั่งจอนนี่มาว่า ให้จอนนี่เฮ็ดปลาแดกปลาน้อยไว้ให้เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นเปิดประเทศเพิ่นสิมาเยี่ยมมายามพี่น้อง นี่ หลายไหอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง ยังพอปะ หลายไหอยู่พี่น้อง จักไหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หกไหพี่น้อง อีกไหที่เจ็ดเป็นไห ไหหยังก็แม่ อันหน่อไม้ส้มนะ อีกหางหนึ่งเป็นหางหน่อไม้ส้มพี่น้อง บ่แม่นท้าวเจ็ดไหเด้อพี่น้อง <laughs> กินข้าวเจ็ดไห เจ็ดหวด เกิดออกมา เดี๋ยวจอนนี่จักหน่อยสิให้ จอนนี่สิให้พี่น้องเบิ่งถังหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้ม ก็ดำแม่ ฮะ อัดบ่แจ๊บบ่ หน่อไม้ส้มพี่น้องเป็นตาแซ่บ ดำแท้ ทางกล้องขาวอยู่ มันมีน้ำนะ นี่ เป็นน้ำจะอัดบ่แจ๊บนะ เขาว่านะแม่ นี่พี่น้อง ทางกล้องขาวขาว แต่ว่าทางเทิงมันดำ นี่ก็จะกินทางเทิงนี่ก่อน แต่ดำบ่เป็นหยังดอก แซ่บคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาค่อบ่ เอ้ย มื้อแลงนี่ก็มีเมนูแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือแกงหมากบวบ หมากนอย หมากกระดอม ใส่ผักขะแยง แซ่บๆ หอมๆ พี่น้อง มื้อแลง เอาอยู่บ่แมงกอกนะติน ฮะ เจ้าขึ้นมาเบิ่งดู เจ้ามันเกาะเด้อ อย่าให้มันเกาะเด้อ ให้เด้อ อันนี้หลานสาวพี่น้อง อยู่ข้างเฮือนนี่แหละ สบายดีไหม
สบายดี
สวัสดีแม่ติน สวัสดีคือไอ้โบนะ เจ้าขึ้นมาแล้วไหม
เอากูติน
แมงกอกก็บ่ค่อยหลายพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยไปเก็บเอาเมื่อวานเมื่อก่อนนี้ ได้ 10 ปลายโต บ่ก็ไปเก็บเมื่อวานนี้ เบิ่ง ขาเนี่ยเกาะดีดีพี่น้อง เกาะแล้วบ่ออกเลยนี่ มันเสียงฮ้อง เบิ่งให้เกาะ ให้เกาะนะ น้องสายล่า มี FC บอกว่าฝากเครื่องมาแนวใด ฝากขนมให้น้องตินว่าซ่านพี่น้อง แมงกอก จั่งใดจอนนี่ก็ขอบใจ FC ทุกคนเด้อ ที่ให้กำลังใจจอนนี่ตลอดเลย หมาเพิ่นกับพี่น้องนั่งเฝ้าอีกแล้ว ไปไสก็ไปบ่ได้เนาะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง จั่งใดจอนนี่ก็ขอขอบใจ FC ที่ให้กำลังใจจอนนี่ตลอดเลยเนาะ เออ เจ็บก็อย่าดึงไหม ขอบใจ FC ที่ให้กำลังใจจอนนี่แล้วกะติดตามจอนนี่ตลอดเลย จอนนี่กะ คันบ่มี FC จอนนี่ก็บ่มีมื้อนี้เนาะ บางคนก็บอกว่าจอนนี่แบบคือเฮ็ดเป็นทุกอย่าง ต้องเป็นทุกอย่างพี่น้อง ต้องเก่งทุกอย่างเนาะ คันเฮาบ่เป็นทุกอย่างก็ใช้ชีวิตลำบากนะพี่น้อง ต้องเป็นทุกอย่าง เวียกหยังเฮาก็เฮ็ดเป็น เฮาต้อง
หัวติดเลยว่ะ
เอามาเก็บหยังอันฮะ
เก็บเหล็กเขา
เก็บเหล็กไปขายบะ เด็กน้อยพี่น้องมาเก็บเหล็กไปขาย มึงแข้ว ยิงดูแข้วหาติน ยิงดู ยิงดูแข้วหา ชีวิตตัวนี้ก็เคยผ่านความยากลำบากมาก่อนพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนตัวนี้ก็เฮือนตัวนี้ก็เป็นตูบน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย แป้นสี่ห้า แป้นก็สี่ห้าแผ่น มุงหญ้าพี่น้องเอ้ย ส่วนสิมีได้ก็ลำบากลำบนเนาะ แต่เฮาก็ต้องสู้ต่อไปนะพี่น้องเนาะ ถ้าตัวนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้จอนนี่แล้วก็ครอบครัวนำเด้อ สบายดี สวัสดีครับ สบายดีไว้ สบายดีป้าลุงไว้ ไว้ ไว้ เพื่อเมื่อกี้นี่เด้ สบายดีบ่
สบายดี